ถ้าธรรมชาติแล้วจะสวย <chuckles> พอดีเจอน้องเขามาถ่ายภาพก็ถ่ายภาพให้เขานะคะ ก็แต่งชุดไทยมาสวยๆนะคะ อยู่ตำบลใกล้ๆกับพี่พิมพ์นะคะ พี่พิมพ์ก็มาทำคลิปนะคะ แต่พี่พิมพ์ พี่พิมพ์ไม่ได้แต่งชุดไทยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ดีค่ะ <chuckles> พอดีน้องเขาอยู่ตำบลใกล้เคียงกันพรหมมาสตร์ค่ะ ก็แวบมานะคะ แวบมาวันนี้จะมีขบวนแห่นะคะ จะมีขบวนแห่ เออในช่วง อันนี้ปาง ปางแขกนะคะ ทุกท่านเป็นปางแขกนะคะ จะมีขบวนแห่นะคะ วันเปิดงานวันแรกนะคะ ของ ของงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์นะคะ พี่พิมพ์ก็มาถ่ายให้ดูก่อนนะคะ มาถ่าย แต่ว่าขบวน ขบวนแห่นี่ไม่รู้ว่าพี่พิมพ์จะมีโอกาสหรือเปล่านะคะ ทุกท่าน สวยงามมากค่ะ ก็ ถ่ายได้ไหมคะ เก็บภาพแล้วลง ยูทูบ นะคะ
ขอบคุณค่ะได้ค่ะ
<chuckles> ค่ะ มาขบวนแห่เปล่าคะ
เปล่าค่ะ
มาแต่ง แต่งตัวมาถ่ายภาพกันขอบคุณค่ะอยู่ลพบุรีเปล่าคะ
ถ่ายรูปเล่น อยู่ลพบุรีค่ะ
อยู่ลพบุรี
แต่อันนี้มาพัทลุงค่ะ มาจากพัทลุง พาเพื่อน
พัทลุง โอ้ มาจากใต้ อันนี้มาจากไหนคะ
พาคนใต้มาเที่ยวลพบุรีค่ะ
มา มาทำงานด้วยเปล่า มา
ไม่ค่ะ พาเพื่อนเพื่อนมาก็เลยพา
พามาเที่ยวเพื่อนมา พามา สวยจังเลย แต่งตัวสวยจังเลย
ขอบคุณมากค่ะ ถ่ายค่ะ ถ่ายรูปค่ะ
อาจ้าจ้าจ้าโอเคค่ะโอเค
พี่ทำช่อง ยูทูบ นะ พี่พิมพ์สตอรี่ค่ะ พี่พิมพ์ด้วย
ได้ค่ะ
พี่พิมพ์สตอรี่
พิมพ์สตอรี่ภาษาไทยนะ
พี่พิมพ์ภาษาไทย พี่พิมพ์
ค่ะ
ถ่ายไปแล้ว ถ่ายหนูแล้ว อนุญาตนะ
ได้ค่ะ มีกันเน็ต
ก็ แต่งชุดไทยกันมาถ่ายรูปกันนะคะ แต่งชุดไทยสวยๆกันมาเก็บภาพสวยๆนะคะ แต่พี่พิมพ์ก็ยังไม่ได้แต่งนะคะ ยังไม่ได้แต่ง เจอน้องๆเขาก็ยินดีให้ถ่าย เพราะตอนนี้คนไม่ค่อยมีเขาก็ไปเตรียมแอบถ่ายก่อน แอบถ่ายน้อง <chuckles> พอดีน้องเขานั่งอยู่ก็เลยอาสาถ่ายภาพให้ ให้เขาไปแล้วนะคะ เพราะคนตำบล ตำบล ตำบลพรหมมาศใกล้ๆกันเนี่ยค่ะ ดอกไม้สวยๆนะคะ ดอกไม้สวยๆ น่าจะแต่งชุดไทยกันนะคะ แต่งชุดไทยกันมา นี่ค่ะ จะมีซุ้มดอกไม้สวยๆนะคะ พี่พิมพ์ก็พามาชมเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว เป็นซุ้มให้มาถ่ายภาพกันนะคะ แต่ถ้ากลางคืนก็จะไฟแสงสีเสียงก็จะสวยงามนะคะทุกท่าน พี่พิมพ์ก็พามาชม เนี่ยกล้วยไม้จริงๆเลยนะคะ สวยงามนะคะทุกท่าน สวยงามมากค่ะ ในวังนี่ยังไม่ได้พาเข้าไปนะคะ วังนารายณ์งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์นะคะ พี่พิมพ์ยังไม่ได้พาเข้าไป อันนี้ชมกล้วยไม้ สวยๆนะคะ ตรงนี้คือปางแขกค่ะ ทุกท่าน ปางแขกนะคะ ดอกไม้สวยๆนะคะ ในวันแห่งความรัก ในวันแห่งความรักนะคะ
วันนี้ทั้งแห่ทั้งลำเลยอ่ะ
ลำตรงไหน Forget me not เหรอ อันนี้ดอกอะไรสีชมพู นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ อันนี้ของท่าศาลานะคะ <laughs> ดอกจริงนะคะเนี่ย ดอกจริงๆค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ พี่พิมพ์ก็ลงเท่านี้ก่อนนะคะทุกท่าน